可以能会 3ตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไง ทุกคนอาจจะเคยเรียนกันมาว่า会แปลว่าสามารถ แต่ผมจะเสริมอีกคำหนึ่งครับที่แตกต่างจากที่เคยเรียนมาก็คือคำว่าเป็น มันแปลว่าเป็นได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน สวัสดีครับ James Patiphat นะครับ มีหลายคนถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับคำว่า可以能แล้วก็会ว่า 3 ตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าแปลออกมาเหมือนเป็นภาษาจีนเนี่ยมันก็อาจจะความหมายที่ค่อนข้างคล้ายกันอยู่นะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมันใช้แตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ที่เราจะทำออกมาใน EP ถัดๆไปนะครับ เริ่มต้นด้วยคำแรกเลยคือคำว่า可以可以เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงๆเลยเนี่ยมันแปลว่าได้นะครับ แปลว่าได้ ยกตัวอย่างประโยคเช่น你可以给我看你的手机吗จะยาวนิดนึงนะครับ你可以给我看你的手机吗ถ้าแปลออกมาเนี่ยจะแปลว่าแบบขอดูโทรศัพท์ของคุณหน่อยได้ไหม แบบนี้นะครับ ขอดูโทรศัพท์ของคุณหน่อยได้ไหมไอ้คำว่า可以เนี่ยจะแปลว่าได้นะครับ ประโยคถัดมานะครับ你可以走了你可以走了คำว่าโจในที่นี้เนี่ยแปลว่าไปนะครับ ปกติโจแปลว่าเดินใช่ปะแต่ว่าโจในที่นี้จะแปลว่าไปนะครับ你可以走了ก็คือ คุณไปได้แล้ว คุณไปได้แล้ว แบบนี้นะครับ ก็คือแปลว่าได้ตรงๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ตัวถัดไปนะครับคือคำว่าเหนิง คำว่าเหนิงเนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าสามารถนะ แต่จริงๆมันก็แปลว่าได้เหมือนกันน่ะ คือมันใช้คล้ายๆกับคำว่า可以เลย แต่ว่าคำว่าสามารถของคำว่าเหนิงเนี่ยจริงๆแล้วมันจะใช้แบบ ที่ไม่ใช่ทักษะครับที่เป็นสามารถในกรณีทั่วไป ถ้าเกิดว่าเป็นทักษะเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น我能永远在这里等你我能永远在这里等你นะครับคำนี้เนี่ย我能ก็คือฉันสามารถนะครับ永远ก็คือตลอดไป在这里แปลว่าที่นี่นะครับ等你คือรอคุณนะครับ รวมทั้งประโยคแล้วก็คือ ฉันสามารถรอคุณที่นี่ตลอดไป แบบนี้เห็นไหมครับคำว่าเติ่งเนี่ยที่แปลว่ารอเนี่ยมันไม่ต้องใช้ skill มันไม่ต้องใช้ความสามารถไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเลย แค่บอกว่า我能เนี่ยก็คือฉันสามารถทำได้ ไม่ต้องเรียนรู้ไม่ต้องฝึก แค่มีความอดทนทำก็ทำได้แล้ว แต่จริงๆแล้วไอ้能ตัวนี้มันก็ใช้可以แทนได้เหมือนกันก็คือ我可以永远在这里等你มันแทนกันได้นะครับทั่วไป ประโยคถัดไปนะครับ这里不能抽烟ฟังให้ดีนะครับ这里不能抽烟这里แปลว่าที่นี่不能ก็คือไม่สามารถนะครับ抽烟ก็คือสูบบุหรี่ รวมกันในประโยคนี้ก็คือที่นี่ไม่สามารถสูบบุหรี่ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้คำว่า可以ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะ这里不可以抽烟ที่นี่สูบบุหรี่ไม่ได้จริงๆแล้วมันคล้ายๆกันเลยนะครับเพราะว่าส่วนมากตัวผมเองก็ใช้ปนๆกันอยู่ แบบไม่ได้แยกความหมายนะครับคำสุดท้ายคำที่แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับคือคำว่าหุ้ย คำว่าหุ้ยในที่นี้เนี่ยแปลว่าสามารถใช่ไหมทุกคนอาจจะเคยเรียนกันมาว่าหุ้ยแปลว่าสามารถ แต่ผมจะเสริมอีกคำหนึ่งครับอีกความหมายหนึ่งที่แตกต่างจากที่เคยเรียนมาก็คือคำว่าเป็นมันแปลว่าเป็นได้ยังไงนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันตัวอย่างประโยคแรกนะครับคือคำว่า我不会游泳ถ้าแปลตามหนังสือนะครับก็จะแปลว่า ฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้ แต่ลองแปลกลับกันนะครับเป็นภาษาชาวบ้านทั่วไปฉันว่ายน้ำไม่เป็น我不会游泳เห็นไหม我不会เนี่ยพอบอกว่าไม่เป็นปุ๊บเนี่ยความหมายมันแตกต่างออกจากคำว่าหนึ่งทันทีนะครับ ฉันว่ายน้ำไม่เป็นคือคำว่าโยโยงมันต้องฝึกว่ายน้ำเนี่ยมันต้องฝึกมันไม่สามารถที่จะแบบเกิดมาปุ๊บ ว่ายน้ำเองได้อัตโนมัติถูกปะมันต้องฝึกเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้ยก็จะใช้กับคำว่าโยโยงได้นะครับ ประโยคถัดมา我不会抽烟คำเมื่อกี้不能抽烟แปลว่าไม่สามารถสูบบุหรี่ได้ในที่นี่ถูกปะครับแต่ว่า我不会抽烟ประโยคนี้จะแปลว่า ฉันสูบบุหรี่ไม่เป็น โอเคไหมแตกต่างเลยถ้าใช้คำว่าเป็นปุ๊บแตกต่างทันทีฉันสูบบุหรี่ไม่เป็น我不会抽烟โอเคปะอ่ะประโยคสุดท้ายลองเป็นประโยคคำถามบ้าง你会唱歌吗你会唱歌吗唱歌ก็ต้องฝึกฝนถูกไหม คุณร้องเพลงเป็นไหม คุณร้องเพลงเป็นไหมเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าแปลคำว่า会เป็นคำว่าเป็นเนี่ยมันจะความหมายเปลี่ยนไปทันทีมันจะเข้าใจง่ายเลยแต่ว่า能กับ可以เนี่ย ก็คือความรู้สึกส่วนตัวของผมมันก็คือใช้แทนกันได้เลยนะแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่า3ตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับหรือว่าที่ผมอธิบายไป เข้าใจง่ายหรือเข้าใจยากยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพื่อจะได้เอาไปปรับปรุงในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ